สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องมนชัย นะครับวิถีบ้านทุ่งพารวย นะครับก็ปริมาณน้ำมันมันเยอะนะครับขึ้นเรื่อยๆก็เลย ย้ายต้นมะพร้าว นะครับก็เลยย้ายต้นมะพร้าวส่วนหนึ่งไปอยู่ฝั่งนู้น นะ โน่น นะครับนี่ย้ายต้นมะพร้าวไปอยู่ฝั่งนี้ นะตัวนี้ก็มีหมดสี่ต้น นะที่ย้ายขึ้นจากมุมนี้ไปสี่ต้น นะครับเพราะว่าบนนั้นดินน้ำมันจะไม่ท่วมแล้วก็มันซึมได้ง่ายด้วย นะย้ายไปสี่ต้นด้านนู้นแล้วย้ายเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็ย้ายขึ้นฝั่ง นะครับตัวนี้ก็ย้ายขึ้นฝั่งสี่ต้น นะครับย้ายขึ้นฝั่งเพราะว่าดินมันโดนน้ำแล้วมันก็ดินมันก็เปื่อย นะดินโดนน้ำเปื่อยแล้วมัน ขุดง่าย นะครับรากเลิกก็ไม่ขาดไม่เสียหายนะครับถ้าย้ายหน้าฝนจะดี นะครับ ก็เลยตัดสินใจย้ายขึ้นฝั่งซะเลย นะครับ ปริมาณน้ำก็ยัง เอ่อยังคงเดิมอยู่ นะครับเพราะว่าข้างบนมันส่งน้ำข้างบนนั่นส่งน้ำมาเรื่อยๆอยู่ นะส่งน้ำมาเรื่อยๆน้ำก็ระบายออกไปเรื่อยๆ นะครับระบายออกไปเรื่อยๆนี่ก็เลยแก้เอ่อ ก็ยัง แก้ไปเรื่อยๆแก้ไขนะครับกับปริมาณน้ำที่ยังคงเดิม นะครับ น้ำก็ระบายออกข้างบนก็ส่งน้ำลงมาเรื่อยๆ นะครับเพราะฉะนั้นน้ำก็ยังเท่าเดิมปริมาณเท่าเดิม นะครับกับปริมาณน้ำที่ เห็นแล้วบอกโอ้โหนะ มันชุ่มชื้นก็ดีแต่ว่าต้นไม้บางต้นที่มันเอ่อไม่สามารถจะทนกับน้ำได้ นะครับ น้ำก็ยังไม่ได้เปลี่ยนสีนะครับนะเพราะว่ามันเป็นน้ำฝนอยู่ นะน้ำฝนน้ำนี่ก็ยังรอ ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนน้ำไหลออกไปเรื่อยๆ ตรงที่พี่ล้อมนี่ก็ทีมช่างก็มาทำงาน นะทำกำแพงกันดินให้กับพี่ล้อมอยู่ตอนนี้ นะครับ ชมบรรยากาศทั้งสองฝากฝั่ง นะครับ ชมบรรยากาศทั้งสองฝากฝั่งกับปริมาณน้ำ นะตรงนี้ก็ทำตะข่ายกันปลา นะครับ นี่ นะ ก็เป็นตะข่ายกันปลา นะฮะทำเป็นสองชั้น ชั้นแรกอยู่ตรงปากท่อเลย นะชั้นแรกอยู่ตรงปากท่อชั้นที่สองนี่คือป้องกันปลากระโดดจะสูงนิดนึง นะฮะสูงประมาณความสูงประมาณเมตรห้าเมตรห้าสิบ จากพื้นดินขึ้นมานะครับป้องกันปลากระโดดออก นะครับเพราะตรงนั้นเป็นช่องน้ำพอดี นะครับส่วนตรงนี้ไม่มีไม่ต้องใส่นะเพราะว่า คูดินมันสูง นะคูดินก็ถือว่า สูงขึ้นมาห้าสิบเซนถามว่าปลาโดดข้ามได้ไหมก็โดดข้ามได้แหละ นะครับแต่ว่า มันก็จะเป็นส่วนน้อย นะครับ ต้นมงต้นไม้นี่ก็ ชุ่มกระชวยกัน รับน้ำกันแบบเต็มที่ นะรับน้ำแบบเต็มที่ นี่ตรงนี้ก็มีต้นมะพร้าวเหลืออยู่ต้นหนึ่งอยู่นะครับนี่ตรงนี้ นะครับแต่ว่าเป็นต้นที่อยู่หัวมุม นะเป็นต้นที่อยู่หัวมุมซึ่ง ไม่ได้ย้ายไปจะเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับต้นนี้ นะครับเพราะว่ามันไม่โดนมันไม่ได้อยู่ในในตำแหน่งที่น้ำท่วม นะครับ เพราะให้อยู่เหนือปากท่อ นะส่วนต้นไม้ต้นประดู่แดงนี่ก็ งอกงามนะครับเพราะว่าได้น้ำฝน นะครับนะเพราะว่าไม่ไม่รากไม่ได้ท่วมน้ำนะครับรากไม่ท่วม ก็ชุ่มชื้นทุ่งนานี่อิ่มน้ำเลยนะครับทุ่งนาตอนนี้น้ำไหลทั่วทุ่งนา นะครับไหลทั่วทุ่งเลย นะครับ แล้วก็มา เดินดูได้หลายจุด นะครับ ส่วนถั่วนะครับถั่วฝักยาวถั่วพุ่ม นะก็แตกชุดใหม่ ขึ้นมาแล้ว นะจากเมล็ดแก่ๆ เมล็ดแก่ๆที่เขาแตกเขาก็นั่นขึ้นมาใหม่ นะครับ ให้สีได้ดูได้ชมกัน โอ้ ผมสะออนแค่แค่ปริมาณน้ำที่เยอะขึ้น นะสะออนไปปริมาณน้ำ เยอะจริงๆนะ นะครับปริมาณน้ำนี่เยอะจริงๆ ถ้าฝนตกลงมาอีกนี่ก็โอ้โหคราวนี้ละเฮือ เฮเลย นะฝนตกลงมาอีกรอบหนึ่งนะ แต่ยังไม่รู้ว่าจะแต่ว่าจะตกไหมก็ยังไม่รู้นะต้องรอลุ้น นะครับเพราะมื้อเช้านี่เปาะแปะลงมาอยู่ นี่ครับดูปริมาณน้ำสิ คือถ้ามันเป็นอย่างนี้นะโอ้จะบอกได้เลยว่าสบายไม่ต้องรดน้ำ นะแต่ว่าเป็นบางจุด นะบางจุดต้องรดเพราะว่าบางจุดเขาไม่ได้น้ำเต็มที่ก็ต้องเปิดปั๊มช่วย นะครับเพื่อระบายน้ำให้มันเอ่อไปทุกจุดทุกที่ นะครับ ตรงนี้ก็ จะเป็นบ้าน แป้งล่ำนะครับเดี๋ยวพ่อจะไปทำงาน นะครับ แล้วก็พาน้องมนไป ลำให้ เอฟ ซี ด้วย นะก็ให้กินหญ้ากินผลไม้กินกล้วยเรียบร้อยแล้ว แป้งล่ำอยู่บ้านนะลูกนะ อยู่บ้านนะลูกเดี๋ยวพ่อมารู้ป่ะ นะ อยู่บ้านนะ เดี๋ยวพ่อมาตอนเย็น ดูซิอะไรก่อนเนี่ย นะฮะ อยู่บ้านนะลูกนะ อืมเดี๋ยวตอนเย็นพ่อมานะดินไปมุดดินที่ไหนมาเนี่ยฮะเต็มเลยเนี่ย ไปมุดดินที่ไหนมา อืม ตัวโตตัวโต นะครับแป้งล่ำ ถุงทองออมเงินก็อยู่ในบ้านตอนนี้ก็แดดเริ่มออก นะครับ บัวเบอร์นี่ก็โอ้ยรับน้ำแบบเต็มอิ่มเลย นะครับบัวรับรับน้ำเต็มอุดมสมบูรณ์ นะครับเดี๋ยวจะได้ชมดอกบัวงามๆกัน อันนี้ก็เป็นต้นทุเรียน ต้นทุเรียนต้นที่เราย้ายครั้งที่สาม นะครับก็ แตกยอดอ่อนอยู่ รอดอยู่นะฮะ เอฟ ซี รอดอยู่ นะตอนที่ขุดมานี่รากเขาไม่ได้เสียหายนะรากไม่ได้เสียหายนะเพียงแต่ว่ารากเขาเดินได้ยากนะครับเพราะดินมันแข็ง นะครับ ตอนนี้ก็กำลังแตกยอดอ่อนใหม่ขึ้นมาอยู่ นะกำลังแตกยอดอ่อน นะครับ แล้วก็ทำตะข่ายกันแดดให้ด้วย นะครับ ต้นไม้ต้นอะไรก็อุดมสมบูรณ์หมดช่วงนี้นะครับที่ฝนตกลงมานะครับปริมาณน้ำก็ เอ่งนอง ก็ดีใจกับต้นไม้นะครับที่ได้รับน้ำเต็มทุกจุด นะส่วนดอกไม้ที่หว่านดอกไม้ที่น้องมนหว่านนี่ก็ยัง ยังไม่รู้นะยังไม่เห็น ฝั่งนี้นะครับยังไม่เห็นเลย นะครับอุ้ยเห็ดเกิด เอฟ ซี เอ้ย เห็ด นี่ครับเกิดเห็ดขึ้นมาเต็มเลย นะน่าจะเป็นเห็ด เห็ดกระด้างหรือเปล่าเห็ดกระด้าง เต็มเลยนะครับเกิดเห็ดขึ้นมาเต็มเลย โอ้เสาตัวนี้ล้มนะครับเดี๋ยวค่อยยกขึ้น นี่ เห็ดกระด้างนะครับเต็มเลยเนี่ยโอ้โหเป็นจุกเลย นะครับเป็นเห็ดกระด้าง นะครับ นี่ก็มีต้นไม้ที่เกิดก็มีแค่ปริมาณเล็กน้อยไม่เยอะ นะครับ ไม่รู้ว่าต้นดอกไม้หรือต้นแตงโมก็ไม่รู้แล้วกัน นะครับเดี๋ยวรอชมว่าเขาจะเกิดให้ไหม โอเคนะครับ เอฟ ซี ก็ เดี๋ยวจะเดินทางไปลานปู่นะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ